บทนำ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราใน EP ที่เต็มไปด้วยข้อมูลเชิงลึก และความจริงอันดุเดือดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับ นาทีนี้เองที่เรื่องราวบนพรมแดนของเรายังคงร้อนระอุอย่างต่อเนื่อง และวันนี้ผมมีรายงานที่เจาะลึกยิ่งกว่าที่เคย เพื่อนำเสนอภาพรวมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นยุทธวิธีการรบที่ไม่คาดฝัน ความพยายามของทหารหาญไทยในการปกป้องอธิปไตย และฉากหลังอันน่าเศร้าของสงครามที่ไม่ควรเกิดขึ้น ท่านผู้ชมครับ ทุกวินาทีของ EP นี้จะนำเสนอความจริงที่คุณต้องรู้ และเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในค่ำคืนที่ผ่านมา ไปติดตามรับชมและรับฟังพร้อมกันนะครับ การใช้เมียยิงปืนกล นี่คือเรื่องราวที่ชวนให้โลกต้องตื่นตระหนก ท่านผู้ชมครับ รายงานล่าสุดจากสมรภูมิที่เราได้รวบรวมมานั้น มันสะท้อนให้เห็นถึงความต่ำทราม และความไร้ซึ่งมนุษยธรรมอย่างที่สุด เมื่อทหารกัมพูชาได้มีการใช้ภรรยาของตนเอง เป็นโล่มนุษย์ หรือเลวร้ายยิ่งกว่านั้น คือการติดอาวุธให้พวกเธอใช้ปืนกลหนักยิงปะทะกับทหารไทยของเรา นี่ไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้น แต่เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในแนวหน้า และมีหลักฐานปรากฏให้เห็นชัดเจน มันเป็นการกระทำที่ขัดต่ออนุสัญญาเจนีวาอย่างรุนแรง ขัดต่อกฎหมายสงครามทุกฉบับที่มนุษยชาติเคยร่วมกันบัญญัติขึ้น กฎการปะทะหรือ Rules of Engagement ที่นานาชาติยึดถือนั้น ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าต้องมีการปกป้องพลเรือน ปกป้องผู้หญิงและเด็กจากภัยสงคราม แต่สิ่งที่กัมพูชากำลังทำอยู่คือ การลากพวกเธอเข้าสู่สมรภูมิ ลากพวกเธอมาเป็นเครื่องมือในการสู้รบ มันคือความป่าเถื่อนที่โลกต้องประจักษ์และต้องประณามอย่างถึงที่สุด การกระทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะสร้างความเสียหายทางกายภาพเท่านั้น แต่มันยังทำลายศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ทำลายหลักการพื้นฐานของอารยธรรม และแสดงให้เห็นถึงความสิ้นหวังที่ไร้จริยธรรมของฝ่ายตรงข้าม นี้ไม่ใช่การรบที่ยุติธรรม แต่เป็นการก่ออาชญากรรมสงครามที่ควรถูกสอบสวนด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศ เราต้องส่งคลิปหลักฐานเหล่านี้ไปให้สหประชาชาติ ไปให้องค์กรสิทธิมนุษยชนทั่วโลกได้เห็นว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นบนชายแดนของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดกฎหมายสงครามเท่านั้น แต่มันยังเป็นการเหยียบย่ำหัวใจของมนุษยชาติอย่างไม่น่าอภัยครับ สมรภูมิเดือดเนิน 350 ค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่หนักหน่วงสำหรับทหารไทยของเราครับ ท่านผู้ชมครับ รายงานจากแหล่งข่าวความมั่นคงที่น่าเชื่อถือได้ ระบุถึงการปะทะกันอย่างดุเดือดที่เนิน 350 ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ฝ่ายกัมพูชาได้ยึดครอง และสร้างบังเกอร์แข็งแกร่งมานานหลายสิบปี ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังได้สร้างอุโมงค์เชื่อมต่อฐานบังเกอร์ต่างๆ เข้าด้วยกันอย่างซับซ้อน และที่เลวร้ายกว่านั้นคือ ในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงที่ควรจะเป็นการหยุดยิง และคลี่คลายสถานการณ์ กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่กัมพูชาใช้ในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับบังเกอร์เหล่านั้นมากยิ่งขึ้นทำให้การปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายไทยยิ่งยากลำบาก แต่ด้วยความกล้าหาญและความเชี่ยวชาญของทหารไทย กองทัพภาคที่ 2 ของเราได้ระดมกำลังและยุทธวิธีเข้าโจมตีอย่างหนัก เพื่อขับไล่ทหารกัมพูชาออกจากเนินยุทธศาสตร์แห่งนี้ รายงานล่าสุดยืนยันว่าเราสามารถทำลายฐานบังเกอร์ของกัมพูชาไปได้หลายฐานแล้ว ซึ่งถือเป็นข่าวดีอย่างยิ่งยวดท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้ เสียงปืนกล ปืนใหญ่และระเบิดดังสนั่นเกือบตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา ภาพจากฝั่งกัมพูชาที่เผยแพร่ออกมาเองก็ยืนยันถึงความรุนแรงของการปะทะ ขอให้ทหารไทยทุกนายปลอดภัยและกลับมาอย่างสมเกียรติครับ การพลีชีพของทหารกล้า อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมครับ ท่ามกลางชัยชนะอันเล็กน้อยนี้ เราต้องเผชิญกับความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ เพจอย่างเป็นทางการของกองทัพภาคที่ 2 ได้ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับสถานการณ์ของร่างทหารกล้า2นาย ที่ได้พลีชีพในสมรภูมิเนิน 350 รายละเอียดระบุว่าศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่ 2 กำลังเร่งปฏิบัติการทางทหารอย่างสุดความสามารถ เพื่อนำร่างอันไร้วิญญาณของวีรบุตรทั้งสองนายออกจากพื้นที่สู้รบ แต่ด้วยสถานการณ์การสู้รบที่ยังคงเข้มข้นอย่างต่อเนื่อง การปฏิบัติการจึงเป็นไปด้วยความยากลำบากและเต็มไปด้วยอันตราย เราขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านติดตามข่าวสารจากเพจราชการ เพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนของข้อมูล และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าเร่งเร้าการปฏิบัติการทางทหารโดยไม่จำเป็น เพราะอาจนำไปสู่การสูญเสียที่เพิ่มขึ้นได้อีก กองทัพไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังครับท่านผู้ชม ทุกวินาทีที่ผ่านไป คือความพยายามของพี่น้องทหาร ในการนำพาวีรบุตรของเรากลับบ้านอย่างสมเกียรติ แต่ศัตรูของเราก็ไม่ได้ยอมง่ายครับ การโจมตีตอบโต้ของกัมพูชายังคงรุนแรง หากเราผลีผลามเข้าสู่พื้นที่อย่างขาดการวางแผนที่ดี อาจไม่ใช่แค่การนำร่างวีรบุตรสองนายกลับมา แต่อาจต้องสูญเสียนายทหารกล้าเพิ่มขึ้นอีก เราจึงต้องอดทน และให้กำลังใจแก่แนวหน้าทุกคนที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยากลำบากอยู่ในขณะนี้ ขอให้ทุกท่านจงใจเย็น และเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารของเราครับ พวกเขากำลังทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อชาติและประชาชน ฮุนเซนเกณฑ์คนชรา 80 ปีรบ นี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่น่าเศร้าและน่าประณามครับท่านผู้ชม รายงานจากเพจ Army Barista Force ซึ่งเป็นแหล่งข่าวทางทหารที่เชื่อถือได้ ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจว่า
ฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา และผู้ที่ยังคงมีอิทธิพลอย่างสูงในปัจจุบัน ได้มีการสั่งเกณฑ์ทหารที่มีอายุสูงถึง 80 ปี เข้าร่วมรบตามแนวชายแดน นี่คืออะไรกัน
นี่คือความสิ้นหวังถึงขีดสุด หรือคือความอำมหิตที่ไร้ซึ่งเมตตาธรรมต่อผู้สูงอายุที่ควรได้รับการดูแลและพักผ่อนในบั้นปลายชีวิต ทหารเกณฑ์เหล่านี้คืออดีตนักรบเขมรแดง เป็นชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรมากนัก ถูกปลุกปั่นและปั่นสมองด้วยลัทธิคลั่งชาติโดยฮุนมานี ซึ่งกำลังดำเนินการอย่างเข้มข้นทั้งในประเทศและต่างประเทศ มันคือการสร้างความเกลียดชัง สร้างความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น และผลักไสคนแก่ที่ไม่มีพิษมีภัยเข้าสู่ไฟสงคราม ภาพที่ถูกนำเสนอโดย Army Barista Force แม้จะไม่สามารถนำมาเผยแพร่ในช่องสาธารณะได้ แต่เป็นภาพที่น่าอนาจใจยิ่งนัก ที่เห็นทหารเขมรแดงวัย 80 ปี ที่ร่างกายอ่อนล้าและโรยรา ต้องแบกรับอาวุธปืนและเข้าสู่สมรภูมิรบ บางรายถึงกับเป็นลมหมดสติจากความเหนื่อยล้า จนกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วระหว่างการสู้รบ มันคือความรับผิดชอบโดยตรงของผู้นำรัฐบาลกัมพูชาอย่างฮุนเซน ที่ผลักดันประชาชนของตนเองเข้าสู่ชะตากรรมที่โหดร้ายนี้ มันแสดงให้เห็นถึงความไร้ซึ่งมนุษยธรรม และจิตสำนึกของผู้นำที่ใช้แม้กระทั่งคนชราเป็นเครื่องมือในสงคราม ใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์จากความขัดแย้งนี้ แน่นอนว่าไม่ใช่ประชาชนชาวกัมพูชาผู้บริสุทธิ์ เขมรวางระเบิดรอบฐาน นอกจากยุทธวิธีที่ไร้มนุษยธรรมแล้ว การกระทำของกัมพูชายังเต็มไปด้วยความผิดกฎหมายระหว่างประเทศครับ ท่านผู้ชม คุณวาสนานานุ่วม นักข่าวสายทหารชื่อดัง ได้โพสต์รายงานอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับการค้นพบวัตถุระเบิดจำนวนมากรอบฐานของกัมพูชา ที่ถูกกองทัพไทยยึดคืนได้ โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านสามหลัง ที่หน่วยนาวิกโยธินของเราสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้ ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเคลียร์พื้นที่ และสิ่งที่พบคือคลังกระสุนขนาดใหญ่ รวมถึงกับระเบิดแสวงเครื่องหรือ IEDs ของกัมพูชาจำนวนมาก สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เพียงอาวุธ แต่เป็นเครื่องยืนยันว่ากัมพูชากำลังละเมิดอนุสัญญาออตตาวาหรือ Ottawa Treaty ที่ห้ามการผลิต การใช้ การสะสม และการถ่ายโอนกับระเบิดต่อต้านบุคคลอย่างชัดเจน การวางระเบิดรอบฐาน หวังจะทำร้ายทหารไทยของเราที่บุกเข้ามานั้น ไม่ใช่แค่การป้องกันตัว แต่มันคือการสร้างความเสียหายอย่างไม่เลือกหน้า และเป็นอันตรายต่อชีวิตพลเรือนในระยะยาวด้วย หลักฐานเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวดที่เราจะต้องรวบรวม และยื่นให้กับสหประชาชาติ เพื่อให้โลกได้รับรู้ถึงการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศของกัมพูชา นี่คือการกระทำที่ต้องถูกประจานและลงโทษ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกในอนาคต การทำงานของชุดเก็บกู้ระเบิดต้องทำอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะระเบิดแสวงเครื่องเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความเสียหายสูงสุด และทหารของเรากำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัย นี่คือภารกิจที่สำคัญไม่แพ้การสู้รบโดยตรงเลยครับ การยึดคืนช่องอานม้า ปิดท้ายด้วยข่าวดีและภาพอันงดงามที่สะท้อนถึงชัยชนะของประเทศไทยครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ล่าสุดนี้ช่องอานม้าได้กลายเป็นดินแดนที่ไร้มลทินอย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับ กองพันทหารช่างที่ 222 กรมทหารช่างที่ 2 หรือช 2222 ของกองทัพบก ได้ดำเนินการขุดรื้อทำลายอนุสาวรีย์ตาอม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการอ้างสิทธิ์ของกัมพูชา และได้ดำเนินการกวาดไถตลาดอานม้าของกัมพูชาในพื้นที่นี้จนหมดสิ้น ภายหลังจากที่หน่วยทหารต่างๆของเราเข้าร่วมปฏิบัติการ และสามารถยึดคืนพื้นที่ได้สำเร็จ 100%ก็ได้มีการอัญเชิญธงชาติไทย ขึ้นสู่ญาติเสาเหนือแผ่นดินไทยที่ช่องอานม้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภาพทิวทัศน์ณช่องอานม้าในตอนนี้ งดงามกว่าเดิมอย่างหาที่สุดไม่ได้ ปราศจากสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำใด ๆ ที่กัมพูชาเคยสร้างไว้ตลอดหลายสิบปี มันคือสัญลักษณ์ของการกลับมาของอธิปไตยไทยอย่างสมบูรณ์ และเป็นการตัดอนาคตของกัมพูชาที่จะกลับมายึดคืนพื้นที่นี้ได้อีกครั้ง ต่อไปนี้เราจะต้องเดินหน้าพัฒนาความมั่นคงในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของฐานทหาร ถนนหนทางในการสัญจรไปมาตามเนินต่างๆ จะถูกปรับปรุงและสร้างขึ้นใหม่ เพื่อให้การรักษาอธิปไตยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นี่ไม่ใช่แค่เพียงการยึดคืนพื้นที่ แต่เป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งเพื่ออนาคตของชาติไทย ทุกจุดที่เรายึดคืนได้จะถูกดำเนินในลักษณะเดียวกันทั้งหมด นั่นคือการเคลียร์พื้นที่ ปรับปรุงภูมิศาสตร์ให้เหมาะสม และสร้างเป็นฐานทัพที่มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วให้คงอยู่คู่กับลูกหลานไทยตลอดไป บทสรุป ท่านผู้ชมที่เคารพครับ EP นี้ได้นำเสนอเรื่องราวความจริงอันดุเดือดและเข้มข้นบนชายแดนไทยกัมพูชา ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเสียสละของทหารไทย ความป่าเถื่อนของยุทธวิธีฝ่ายตรงข้าม และชัยชนะอันหอมหวานของการรักษาอธิปไตย ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังกันจนจบคลิปนี้ การสนับสนุนจากท่านคือพลังสำคัญที่ทำให้เรายังคงนำเสนอข่าวสารและเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อไปได้เสมอ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ และบทวิเคราะห์เจาะลึกใน EP ต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ